เด้ ผักก็เอาผักแบบนี้แหละพี่น้องเอ๋ย นี่
ไป ไป ไป
เอา
เร็วเลย
จำแล้ว ก็บ่ได้เลย ขาดแล้ว หาแนวกินแลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ หาแนวกินแลงนี่ก็จังมันยากเลย เบิ่ง ข้อยเอาถุงยางมาใส่ผักนะ บักใหญ่นี่ บ่ได้ซ้ำนะ ถุงยางสิใส่ผัก เอาว่าเบิ่ง สบายดีอะ
สบายดี
เออ ไปไสนี่นะ ไปไสฮะ ลงถุงบ่ น้องเงียน เอาลงละแม่มือนะ สบายดีละ สบายดีน้อง น้องน้อย น้องเงียน ไป ย่างไปนี่ปะ ไปเก็บผักนำข้อยปะ เก็บผักนำข้อยน้องเงียนเนาะ เจ้ารู้จักบ่ผักเงียน หึ สบายดีนะทุกคน กับภาพบรรยากาศยามแลงนะ เงียนเพิ่นเด้ เพิ่นก็ย่างไปก่อนข้อยละ เข้าไผในเงียน ฮะ เข้านาไผนี่นะ บ่เงียน นาเจ้าบ่นี่นะ นี่นะกินนะ นี่นะนี่ ฮะ นี่ไผ นี่ออกไหมนี่นะ บ่ นี่ออกไหมเนี่ย ฮะ ของไผ นี่ดัมโบ นี่ไผนี่ อ้าว เราว่าบ่จะเป็นละ ข้อยก็ว่าภาษาเขาเจ้าว่า อ้าโต น่าไปกับน้องเงียนทุกคนเอ้ย เลาะเบิ่งท่งนา คลิปนี้ก็แม่นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ สิกำลังจะไปหาผัก ไปหาผักนอก ไปหาผักกาด จักสิไปหาผักหยังแด่ ข้อยก็ยังบ่ฮู้ หลายผักหลายหญ้า กำลังจะย่างไปอยู่ โอ้โต ว้าว ทุกคน ไปเบิ่งภาพบรรยากาศยามแลงๆ แบบนี้นะ ข้าวเขาเจ้าน่ะเขียวงามเลยเหรอ โอ้ ข้าวเขียวข้าวงาม สองคนนั้นกำลังย่างลงมา จักไปก็ไปใส ไปทางใดเงียน ไปบ่อนน้ำเซนี่ได้ น้ำเซพี้ น้ำเซพี้ได้เงียนเลย มาพี้ เจ้าย่างกายพี้ ทางน้ำเซพี้ นานี่นาบ่ได้ไถฮุด มีอันหอยแล้วทุกคนเลย ผักเนาะผักแหนะก็มีอยู่ ผักเนาะแถวคันนานี่ก็มีเด้อทุกคน อันนี้แม่นนาแซงของเขาเจ้าทุกคนเลย ว้า น้ำเซทุกคน มื้อนี้ข้อยย่างไปจนฮอดน้ำเซเลยนะ มากับน้องเงียน พาไปได้เงียนเลย ท่าเด้ ท่าเดียว ท่าเดียว กลางนาบ่อนงามบ่อนบ่งามทุกคนเลย จังซี่ ป้า น้ำเซไหลลัดเลยทุกคน นี่ ไหลลัดมาทางพี้เลย น้ำเซ ป้า แต่เป็นตาซ่อนปลาได้เลย เป็นตาสิได้ปลา กับบรรยากาศยามแลงๆ อันนี้ปลาน้อยเนี่ยอาจจะมีทุกคนเลย เพราะว่าบ่ได้ค่อยลงไปซ่อนนะปีนี้อะ สองคนเขากำลังมา พุ้น บ้านเขาเจ้าเด้อทุกคนเด้อ เทิงพุ้นเด้อ น้องเงียนค่อยไปท่าอยู่พุ้น เรากับย่างไปท่าอยู่พุ้น คันย่างไปกล้องค่อยสิไกวแน่เด้อ เด้ ผักเนาะนะมีอยู่ น้อยเด้อ มันยังบ่ใหญ่ ໃສ ໂຕມາເອົາບໍ່?
ປີນັ້ນກໍມາແລ້ວວ່າ ໄປຫາເຄື່ອງຫາກິນ.
ເອີ. ເຈົ້າຊ່າງຮ້ອງ ແມ່ນບໍ່ ຜັກອີສົ້ມນາງຄົມບໍ່ ຕະລຸມບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກຍ່າງບິນນະ ຫຼຽວເຫັນກະສຽວລະ. ຜັກອີສົ້ມນາງຂົມ ຫາຜັກອີສົ້ມນາງຂົມ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ມີນະ. ບໍ່ມີເລີຍເດີທຸກຄົນເດີ. ຂ້ອຍກຳລັງເຫັນຜັກນອກ ອັນນີ້ລະຜັກນອກເດີເຈົ້າເອີຍ. ບ້ານເດີເຈົ້າເອີ້ນຜັກອີຫຍັງນີ້ນະ? ຫາກິນນະຄວາມບໍ່ຍາກ ບໍ່ເປັນຫາກິນເລີຍ. ຜັກນອກນີ້ພາສາບາໂດເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຜັກລົງໝາກ ນີ້ ນີ້ ໄດ້ສ່ຳນີ້ນະ. ຈຳແລ້ວ ກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຂາດແລ້ວ. ຫາແນວກິນແລງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ເດີ ຫາແນວກິນແລງນີ້ກໍຈັ່ງມັນຍາກ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍເອົາຖົງຢາງມາໃສ່ຜັກນະ ບັກໃຫຍ່ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນະ ຖົງຢາງຊິໃສ່ຜັກ ໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້.
ຖົງຢາງໃສ່ຄົນກໍໄດ້ເນາະ.
ສົບຄົນເຂົ້າກໍພໍດີເລີຍ. ມາ ມາພີ້ລະ.
ຫຍັງມາພີ້ລະ.
ມາໄດ້ງຽນເລີຍ ງຽນ ໄມ່ຢາກງຽນນະ ງຽນ.
ອັນເປິກແຫຼະ.
ຮະ?
ອັນແກລະ.
ອັນແບບ ມາຕາມຫຼັງເດີ. ໄກແທ້ ເຫັນຂ້ອຍຢູ່ບໍ່? ໄກແທ້.
ແຕ່ໃສ່ຕົວໃດນີ້? ຕົວສີ່ຫຼ່ຽມຫຼື? ຕົວສີ່ຫຼ່ຽມບໍ່? ດຽວເຮົາເຮັດຄືມື້ນັ້ນລະບໍ່ໄດ້ນະ.
ເອີ ສີ່ຫຼ່ຽມ. ໂອ້ໂຫ ເຂົາຊິໄປເກັບຜັກແທ້ນະ ໄປຫາຫອຍບໍ່?
ນີ້ໃຊ່ສວນລະງາຢູ່ເບື້ອງໃນພຸ້ນບໍ່?
ປາໂຕ ບ່ອນນີ້ແຮງຄັກ. ເຫັນຮອດລົດແລ່ນເນາະ ຢູ່ເທິງພຸ້ນນະ ລົດຢູ່ເທິງພູພຸ້ນກໍຍັງຫຼຽວເຫັນ.
ງາມແຮງ
ງາມເນາະ ຂາຍນີ້ ຜັກກະເລຫຼໍໜາຕະປຶດຢູ່. ໃຜເຫັນລົດຢູ່ໃນນີ້ ໄອ້ໄສ <laughs> ເຫັນນ້ອຍໆ ງ່ອຍໆ ໄປ ມັນກໍພຸ້ນ ແຖວເຮືອນຄົນ ເຮືອນປະຊາຊົນເຂົາເຈົ້າ ບ້ານຕະໂລະ ນີ້ພຸ້ນ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຄອຍເບິ່ງລົດຂອງຄົນ ຊິເພິ່ນຍ່າງໄປກ່ອນ.
ເອີ ນັ້ນແມ່ນາງຫຽນ ນາງຫຽນຈັ່ງນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ ມັນໄປນຳເອີຍມັນພຸ້ນອີກລະ.
ໄປຕອນໃດບໍ່ທັນເຫັນມັນ.
ໂຍ ຢ້ານມັນເຫັນເອີຍມັນລົງພຸ້ນ ແລ້ວມັນໄປນຳພຸ້ນເລີຍ. ທາງພຸ້ນລະ ຜູ້ທາງຖອນແລ່ງຄວາຍເຂົາພຸ້ນລະ.
ໂອ້ຍ ຄັນມັນໄປເລື່ອງມັນກໍເຫັນ
ເຫັນແລ້ວບໍ່ເອີຍມັນ?
ບໍ່ມີດອກ ມັນບໍ່ເຫັນອັນເອື້ອຍມັນນະ.
ມັນພຸ້ນໄປໃສເສຍຊະເນາະ. ນັ່ງກະໂດດນານແທ້ບໍ່? ໄປ ລັດໄປທາງພີ້ເລີຍ ຄັນໂຕນີ້. ເອີ ຄັນໂຕລຸ່ມນີ້.
เป็นตาสิล้มเนาะ <laughs> โอ้ย อ้าว คือบ่เอาเฮ้ยผักอันนี้นะ ทิพย์ จะว่าผักโตกินนี่นะ เจ้าคือบ่เอา ฮะ โอ้ย นี่ผักนอกนี่เด้อสะเนี่ย เอ้า บ่อนใดก็บ่เอา บ่อนใดก็บ่เอา ก็บ่พอเอ้ย ก้อย เฮือนบ้านเขาเจ้าติดกับท่งนา ผักคาดนี่เด้บ่เอาบ่ เด้ผักเนาะแล้วนี่ นี่มีมีดนะนี่ น่ะก็หลายอยู่หั่น เด้ ผักก็เอาผักแบบนี้แหละพี่น้องเอ๋ย นี่
ไป ไป ไป
เอา พอบ่ งามได้เฮ้ยนะนี่ มุกคักเลย ว้า
แล้วแหละ